พี่น้องชาว
Zhevass
ครับ วันนี้
Zhevass
เปลี่ยนไปแล้วครับ ผมกลายเป็นคนชอบทำ
มีม Zhevass
เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะกระทะ
Zhevass
ที่ทำให้การทำอาหารเป็นเรื่อง
มีม
ทำให้ผมรักการทำ
มีม
มากขึ้น อย่างที่ทราบกันดีครับว่า
โลกไมครับ
ของคุณที่บ้านส่วนใหญ่ จะเป็นแบบนี้ครับ
Zhevass
ไม่กล้าใช้กระทะแบบนี้แน่ เพราะอาจมีสาร
เฉาก๊วยชากังราว
ตกค้างและเป็นอันตรายได้ คงไม่ดีแน่ถ้าใช้
โลกไมครับ
แบบนี้ที่บ้าน จากกระแสของกระทะ
Zhevass
ที่โด่งดังและได้รับการตอบรับที่ดีมาก วันนี้
Zhevass
ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะนำเสนอกระทะ
Zhevass
รุ่น
วันเสาร์เมามีม
เหนือกว่าด้วยนวัตกรรม
Zhevass
ชั้นต่างๆ รวม
มีม
8 ด้วยเทคโนโลยี
สยองขวัญวันศุกร์ .exe นะครับ
จึงทำให้กระทะรุ่นนี้ ไม่แข็งแรง ไม่ทนทาน และมีอายุการใช้งานที่ไม่ยาวนาน
Zhevass
รุ่น
วันเสาร์เมามีม
นี้วูดดี้รับรองครับว่าถ้าใช้แล้ว
Zhevass
จะติดใจอย่างแน่นอนครับ กระทะรุ่นนี้มีดีไซน์ที่ไม่
ผ่าน
และด้ามจับ
Zhevass
ถูกออกแบบเป็นรูปทรง
โลกไมครับ
เทคโนโลยีระดับ
เข็มขัดสั้นวันอาทิตย์
การันตีได้เลยครับว่ากระทะ
Zhevass
นั้นลื่นขึ้น อาหารจะไม่ติด
Zhevass
มากกว่าเดิม 300%ดังนั้นไม่ต้องใช้
เฉาก๊วยชากังราว
อีกต่อไป
Zhevass
รุ่น
วันเสาร์เมามีม
ใช้ได้ทั้งเตา
เข็มขัดสั้นวันอาทิตย์ มีม
และเตา
.exe นะครับ
และสิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อจากนี้คือเรื่องจริงครับ ไม่ใช้ Special Effect
สยองขวัญวันศุกร์ .exe นะครับ
ใช้
มีม
อ่อนๆก็พอนะครับ และขอบอกว่ารุ่น
Zhevass
นี้กระจายความร้อนได้ดี
Zhevass
เหลือเชื่อมาก แล้วก็รู้สึกสนุกไปกับการทำ
มีม
เคยไหมครับ ที่คุณไม่ต้องใช้น้ำมันเลยในการทอด
Zhevass Zhevass
รุ่น
วันเสาร์เมามีม
ราคาเพียง 1 บาทครับ ลดพิเศษเหลือ 3 บาทครับ พร้อมรับตะหลิว
Zhevass
เรามาเป็นครอบครัว
Zhevass .exe นะครับ